ส่องนางเอกซุปตาร์จีน จู่ๆโผล่เที่ยวไทย แถมแต่งตัวน่ารักเข้ากับอากาศบ้านเราสุดๆ วาร์ปมาไทยแตกตื่นทั้งจตุจักร เป็นอีกหนึ่งนางเอกจีนดาวรุ่ง ที่ถูกจับตามากที่สุดอีกหนึ่งคนในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับหลี่ข่ายซิน นักแสดงวัย ยี่สิบสอง ปี ที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวลือว่าเธอนั้นจะมารับบทเป็นเซี่ยวเหลงนึ่ง คนใหม่ในซีรีส์มังกรหยกภาคสอง เรื่องความสวยและความสามารถบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะมีฝีมือทั้งร้องเพลง ส่วนเรื่องการแสดงก็ไม่น้อยหน้า ล่าสุดแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ด้อมจีน ติ่งจีนซีรีส์จีนศิลปินจีน รักทุกอย่างที่เป็นจีน ได้นำภาพของหลี่คายซิน มาโพสต์ ขณะที่นักแสดงสาวกำลังสนุกเพลิดเพลินอยู่กับการเที่ยวที่ประเทศไทย และโพสต์นี้เธอเช็คอินที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเธอนั้นแต่งตัวได้ชิลมาก เหมาะกับอากาศประเทศไทยสุดๆ
Old MacDonald had.